สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มาแนะนำนะคะ ตัวเครื่องขัด 3D XS นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องขัดไร้สายของ 3D อเมริกาเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องขัดระบบ DA นะคะ ซึ่งจะใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยสำหรับมือใหม่นะคะ หรือเพื่อนๆทางบ้านที่อยากดูแลสีผิวรถเองนะคะ ขัดเคลือบสีรถด้วยตัวเองนะคะ ตัว 3D XS เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง option นะคะของเครื่องขัดเนี่ยที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะคะ ซึ่งตัวเครื่องขัดเนี่ยเขาก็จะปรับรอบได้ถึง 6 ระดับนะคะ ตัวนี้แต่เมย์จะลองเปิดให้ดูนะคะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงด้วยนะคะ ว่าเสียงมันเนี่ยจะเงียบมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องขัดทั่วไปเนี่ยตัวนี้ถือว่าเสียงเงียบมากๆเลยนะคะอ่ะอันนี้เมย์เปิดเครื่องแล้วนะคะ ที่รอบเบอร์1เดี๋ยวจะปรับไปที่รอบเบอร์2อันนี้นะคะ เบอร์2เบอร์3นะคะ4นะคะ แบบนี้5นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้คือ6อันนี้คือเมย์เปิดสุดแล้วนะคะ เสียงเนี่ยก็ยังถือว่าเงียบเลยนะคะเพื่อนๆ คือไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าสมมติใครที่มีเพื่อนบ้านติดกันนะคะ เวลาเราขัดรถเรากลัวเสียงไปรบกวนเพื่อนข้างบ้านต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเสียงเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเบาด้วยนะคะ อันนี้คือเมย์ยก1มือได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็น้ำหนักเพียงแค่1กิโลเท่านั้นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยก็ใช้งานได้ ผู้ชายเนี่ยก็ยิ่งใช้งานได้สบายเลย สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ ว่าตัวเครื่องขัด 3D XS เนี่ยทำงานยังไง เดี๋ยวเมย์จะลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ตัวเครื่องจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าเครื่องเขาจะหมุนสายนะคะ เขาจะหมุนเป็นแบบ สายไปสายมาแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลย ซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะของตัวเครื่องขัดระบบ DA นะคะ แบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะซึ่งเขาจะหมุนแบบสายไปสายมาเหมือนเลข8นะคะ ซึ่งข้อดีของเขาเลยก็คือในเรื่องของการกระจายความร้อนนะคะ เขาก็จะทำได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ซึ่งแบบเวลาเห็นตอนหยุดอะค่ะเพื่อนจะเห็นได้เลยว่ามันหมุนสายแบบนี้ ซึ่งอันนี้จะชัดมากๆนะคะ ก็เป็นข้อดีของตัวเครื่องระบบ DA นะ ก็คือเขาจะระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ปลอดภัยนะคะสำหรับใครที่กังวลว่าแบบไม่เคยใช้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้งานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อสีผิวรถด้วยและที่สำคัญนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ดูเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการรับประกันหลังการขายนะคะ เครื่องขัดของตัว 3D นะคะ อย่างที่เมย์บอกเนี่ยก็คือรับประกันศูนย์ไทยถึง 1 ปีเต็มเลยนะคะ เขาจะมีเป็นตัวใบนะคะ ใบรับประกันแบบนี้ไปให้เราทุกครั้งสำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะ เขาก็จะใส่อยู่ด้านท้ายเครื่องแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถดึงนะคะท้ายเครื่องมาแบบนี้แล้วดึงตัวแบตออกมาได้เลยนะคะ ซึ่งก้อนแบตเขาเนี่ยก็จะเล็กกระทัดรัดมากนะคะ แล้วก็ตัวแบตเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมด้วยนะคะ ซึ่ง ก้อนแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะมี serial number ทุกก้อนให้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ตัวนี้แบตก้อนนี้นะคะ ซึ่งแบตก้อนนึงเนี่ยเพื่อนๆถามว่าใช้งานได้นานแค่ไหนนะคะ ถ้าในงานของงานเคลือบเนี่ยใช้รอบเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 เป็นรอบต่ำเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งคันเลยนะคะ ต่อแบต1ก้อน แต่ว่าในกรณีที่เราจะขัดคราบไคลหรือขัดลบรอยนะคะ เราต้องใช้รอบเบอร์สูง ฉะนั้นเนี่ยเมย์แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมีแบตสำรองเพิ่มอีก1ก้อนนะคะ ก็จะทำงานได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้ยาวเลยสำหรับรอบคันนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆบางคนนะคะ ไม่อยากจะเปลี่ยนตัวแบตนะคะ อยากใช้งานทีเดียวจบเลยนะคะ แล้วก็จะมี option นะคะ เป็นสายพ่วงแบตเตอรี่กับที่จุดบุหรี่ในรถได้ สายเนี่ยมันก็จะไปจุดกับที่ต่อกับที่จุดบุหรี่ในรถนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ต่อเนื่องเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนแบตนะคะสำหรับตัว 3D นะคะ ตัว XS เนี่ยเขาก็จะมีแท่นชาร์จแบบ fast charge มาให้เราด้วยนะคะ แบบนี้เลยเวลาชาร์จนะคะ เราก็เอาแบตเนี่ยจากตัวเครื่องเสียบเข้าไปนะคะ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงนะคะ ตัวแบตเนี่ยก็เต็มแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแท่นนี้มันสามารถชาร์จแบตได้เร็วมากๆนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับตัว 3D XS นะคะ ซึ่งตัว 3D XS นะคะเขามาพร้อมกับแป้นขัดขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยซึ่งจะเป็นตีนตุ๊กแกที่สามารถถอดเปลี่ยนวัสดุขัดได้หลากหลายนะคะ โดยตัวแป้น 6 นิ้วเนี่ยเราก็จะใช้คู่กับตัวฟองน้ำนะคะ 7 นิ้วนะคะ ซึ่งฟองน้ำเนี่ยหน้าเขาอะค่ะจะกว้างกว่าตัวแป้นเนี่ย1นิ้ว ด้านหลังอันนี้เนี่ยคือขนาด 6 นิ้วนะคะ แต่หน้าเขาจะยืดออกมานะคะ 1 นิ้วเพื่อป้องกันขอบเวลาขัด ฉะนั้นเวลาที่เราเลือกซื้อฟองน้ำเนี่ยเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ที่ใช้สำหรับแป้นขัดขนาด 6 นิ้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้นะคะ เราก็สามารถแปะตัวเครื่องนะคะ ลงบนฟองน้ำแบบนี้ได้เลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวแป้นขัดอะค่ะตีนตุ๊กแกของเครื่อง 3D XS เนี่ยเขาจะแน่นมากๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่าเวลาที่ขัดเนี่ยฟองน้ำมันจะกระเด็นหรือหลุดไปทำอันตรายต่อสีผิวรถนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองดึงให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราดึงเนี่ยมันจะดึงแบบยากมากๆเลยนะคะ แบบนี้ ดึงออกมาแล้วนะคะ ก็ง่ายมากๆต่อการเปลี่ยนนะคะ วัสดุการขัดหรือแม้กระทั่งเวลาที่มันยึดเนี่ยก็คือทนทานแน่นอนนะคะ ไม่ต้องและที่สำคัญนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ดูเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการรับประกันหลังการขายนะคะ เครื่องขัดของตัว 3D นะคะ อย่างที่เมย์บอกเนี่ยก็คือรับประกันศูนย์ไทยถึง 1 ปีเต็มเลยนะคะ เขาจะมีเป็นตัวใบนะคะ ใบรับประกันแบบนี้ไปให้เราทุกครั้งนะคะ หลังจากที่ลูกค้าได้รับเครื่องนะคะ ลูกค้าจะได้รับตัวเอกสารแบบนี้นะคะ และทางร้านเนี่ยจะระบุนะคะ ตัวสินค้านะคะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เลข serial อะไรนะคะ ซึ่งเลข serial ที่ระบุเนี่ยก็จะเป็นเลข serial ที่ตรงกับเครื่องขัดนะคะ แล้วก็จะระบุไปให้เลยนะคะ ชื่อผู้ซื้อนะคะที่อยู่เบอร์โทร นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นบัตรรับประกันที่ออกจากทางศูนย์ไทย ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวเครื่องขัดของเราเนี่ยใช้งานได้ยาวๆ นานๆหายห่วงเลยนะคะ ว่าจะมีให้สแกนไลน์นะคะ ก็จะเป็นไลน์นะคะที่ช่วยดูแลนะคะ ในเรื่องของบริการหลังการขายนะคะ หรือแม้กระทั่งคำถามที่เพื่อนๆสงสัยนะคะ ก็สามารถสแกนไลน์นะคะ ตาม QR code นี้แล้วก็ทักเข้ามาได้เลย ก็จะมีแอดมินนะคะ คอยดูแลให้ตลอดเลยนะคะสำหรับตัวเครื่องขัด 3D XS นะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ หรืออยากจะให้เมย์แนะนำสินค้าตัวไหนนะคะ ก็สามารถนะคะ ทักเข้ามาสอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ